ครับผม ที่เห็นนี่ก็คือมะกอกนะ อันนี้มะกอก มะกอกตำน้ำพริกนะจ๊ะ มะกอกตำพริกนะจ๊ะ มะกอกกุ๊กเลยนะ ครับผม นานๆ เห็นทีหนึ่งนะ มะกอก เขาขายมะกอก ขายหน่วยเนี่ยก็คือ ขายจะเฮ้อ
หน่วยแกนบาทจ้ะ แกน
ลูกละ 1 บาทมะกอกนะครับผม นานๆ เจอทีหนึ่งนะ แปลกๆ นะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม มะกอก แล้วก็จะดูนะ มะเขือพวงเป็นพวงจริงๆ เดี๋ยวดูเขาซื้อเขาขายกัน มะกอก ลูกละ 1 บาท แล้วก็จะให้ดูนะครับผม ตรงนี้นะ ให้ดู ดูเขาซื้อเขาขายกันนะครับผม ลูกละ 1 บาท เพราะว่าชาวไตนิยมเอาไปตำน้ำพริกนะครับผม ลูกละ 1 บาท ดูเขาซื้อเขาขายกันนะครับผม เรียกว่าตลาดกาด ตลาดชุมชนใน เรียกว่า ตลาดชุมชนของชาวไตนะฮะ ที่วัดฟ้าแตก อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายนะครับผม ให้ดูมะเขือพวง มะเขือพวงนะฮะ มะแป้ง มะแว้งนะฮะ อันนี้ขายปุกไหนก็เหรอนี่ แบ่งปุกไหนก็เหรอ 5 บาท ครับผม มะเขือพวงปุกละ 5 บาทนะฮะ อันนี้เป็นพวงจริงๆ นะฮะ อันนี้ของโบราณ ก็ถือว่าอาหารการกินท้องถิ่นชาติพันธุ์นะครับผม ขอบคุณครับผม ครับผม พามาแอ่วกาดชนเผ่าแหมเล้านะครับผม อีกละนะฮะ วันนี้เขาขายอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวจะให้ดู ก็เป็นวิถีชีวิตของเขานะครับผม ก็จะขายผักเล็กๆ น้อยๆ นะ มีอะไรก็มานั่งขายกันนะ ที่แน่ๆ ที่เห็นตรงนี้ก็ผักเลินเนาะ อ๋อ อันนี้เอาไหน เฮ็ดเอาว่า ซื้อเอาว่า ก้าว่า
ปัดในห้วย
ปัดในห้วย ปลูกอะ อ๋อ ผักเลินนะฮะ ผักเลิน ขายกองนี่ก็คือกองใหญ่กองโลนี่
10 บาท
ครับผม ทั้งกองนี่ 10 บาท โอ้ กองใหญ่ๆ นะครับผม นะ ผักเลิน ผักเลินนี่ก็เรียกว่าชาวไตนิยมชอบรับประทานผักเลินนะ เรียกว่าผักเลินนะฮะ อันนี้แล้วมันแก้วอะ หยัง
มันแก้ว ยอดมันแก้ว
ยอดมันแก้ว ตัวนี้จะเป็นยอดมันแก้วนะครับผม มัดละ 10 บาท มีปลีด้วย มีปลีด้วย แล้วก็จะมีผัก ตรงนี้ก็จะเรียกว่า ผักเสี้ยว ผักละเนาะ ผักละ ผักเสี้ยว ผักละ ผักเสี้ยว ขายกองก็เหรอนี่ 10 บาทนะครับผม ผักละ ผักเสี้ยว แต่ที่นานๆ เจอทีหนึ่ง มะกอก มะกอก ตะกี้ก็ถ่ายครั้งหนึ่งนะ มาเจออีกเจ้าหนึ่งนะ อันขายหน่วยไหนก็เหรอ ฮะ หมดนี่ 5 บาท ครับผม มะกอก ตะกี้เจ้าหนึ่งขายลูกละบาท ตรงนี้หนึ่งกองนี่ 5 บาทนะครับผม มะกอก เขานิยมเอาไปตำน้ำพริกกันเนาะ อันนี้มะกอกตำน้ำพริกมั้ยจ๊ะ ครับผม มะกอกที่เขาใช้ตำน้ำพริกนะ ชาวไตนิยมรับประทานนะ กล่องละ 5 บาท มีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ลูกนะครับผม เก้าลูก 5 บาท มะกอก ครับผม นี่ก็คือวิถีชีวิตอาหารการกินของชาติพันธุ์นะครับผม ขอบคุณครับผม หน่อนี่ก็ถือว่า
20 บาท
หน่อ 20 บาทนะ มะกอก 5 บาท ขอบคุณครับผม